เอ่อครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับ ก็มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเอ่อ หลังจากที่เรา เอ่อแยกปูน เอ่อแยกปูนเกาเสร็จนะครับ เราก็จะมาสานเหล็ก ใส่แบบนะครับปิด หัวเอ่อ หัวบล็อกสลิงนะครับ เพื่อที่จะทำการเทปูนเข้าไปนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ครับ อันนี้เราก็จะ หลังจากที่เราสกัดสกัดปูนเกาออกเรียบร้อยนะ เราก็จะทำความสะอาดแล้วก็ เอ่อจะทา เอ่อเขาเรียก waterproof นะครับครับ ผมก็เรียกเรียกไม่ค่อยถูกนะครับ นี่ครับ
ภาษามันเยอะ
อย่างนี้อย่างนี้เขาเขาเขาเรียกเขาเรียกอะไร
Waterproof
waterproof อ่าเนี่ยผมผมเรียกไม่ค่อยถูก <laughs> นี่ครับเขาเขาก็จะเอาเอามาทาหัวแคปแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นสนิมนะครับนี่นะครับนี่ครับ
อายุอายุการใช้งานร้อยกว่าปี
ครับ เสร็จแล้วเรา เราก็จะสานเหล็กอย่างนี้นะครับสานเหล็ก
เราจะเข้าแบบเทปูนนะครับ
ครับสานเหล็กเข้าไป แบบนี้นะครับ สานเหล็กเข้าไปแล้วหลังจากสานเหล็กเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการใส่แบบ นี่ครับ ใส่แบบเทปูนนะครับ นี่ครับเราก็จะจะมัดเหล็กก่อนนะครับมัดเหล็ก เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ
อย่าไปทำนะครับ
อันนี้เราจะทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับ
ตัวเดียวดิเอ้ยเป็นประเทศ
ครับหลังจากส่วนนี้นะครับพอเราใส่แบบเทปูนเรียบร้อยนะครับ หลังจากแกะแบบ เราก็จะทา waterproof เหมือนเดิมนะครับทา ทาทั้งหมดนะครับ ทาด้านนอกทั้งหมดเลย เพื่อที่จะ ไม่ให้ความชื้นเข้าไปด้านในนะครับอันนี้เป็นการป้องกันของเขานะครับ นี่นะครับ เอ่อ จะเริ่มเทกันวันนี้นะครับหลังจาก ใส่เบรเรียบร้อยวันนี้จะเริ่มเทนะครับ นี่ครับหลังจากสานเหล็กเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มใส่แบบมันแบบนี้ครับจะเริ่มใส่แบบนะครับ ไปด้านหลัง ครับหลังจากที่ เมื่อวานเราได้ใส่แบบแล้วก็กลางคืนได้ได้เทปูน นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เช้านี้เราจะมาแกะแบบกันนะครับเดี๋ยวเราเรามาดูครับว่า หลังจากเทปูนไปแล้วนี่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วต้องทำอะไรต่อกันบ้าง เดี๋ยวมาดูครับ ครับตอนนี้เรากำลังแกะแบบออกนะครับ หลังจากที่เราได้เทปูนไปแล้วเมื่อคืนนะครับ นี่เราเราเทฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งฝั่งด้านหลังนะครับ เพราะว่าเราเราเราต้องเทด้านนี้ก่อนครับ เพราะว่าด้านนี้มันเป็น เป็นแรมนะครับ เป็นเป็นแรม ซึ่งถ้าเราลงแล้วมันจะทำงานลำบากนะครับ เราเราเราเลยเร่งและเทด้านนี้ก่อนนะครับ เนี่ยมันมันจะเป็นแรมแบบนี้นะครับ แรมลงไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะ ถมแล้วก็ทำการเทปูนนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ ใช้ดินใช้อะไรมาถมนะครับ แล้วก็ทำการเทปูน นี่เป็นแรมลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หลังจากแกะแบบเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ จะมีขั้นตอนไหนต่อกันบ้างนะครับ ครับ ตอนนี้เราเริ่มแกะแบบมาเป็นบางส่วนแล้วนะครับ นี่นะครับจะ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แบบที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องมาตกแต่งตรงนี้อีกนะครับ ด้านนี้ นะครับ นี่นะครับ เราต้องมาทำการ finishing ใหม่นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการทา waterproof นะครับ อีกอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ยังแกะไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เนี่ยแถวแถวนี้เราเราจะต้องเอ่อมาทำการเจียแต่งแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ผิวปูนมันเสมอกันนะครับ นี่ครับแบบนี้ นี่ครับเป็น แบบนี้นะครับ เราต้องทำการเอ่อ finishing ใหม่นะครับ เพื่อจะให้เนื้อปูนมันเสมอกันนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราจะต้องการเราจะต้องทา เอ่อ ยา waterproof แถวนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อต้องการน้ำซึมเข้าไปนะครับ ครับวันนี้ก็ในในส่วนที่เขา เจียออกนะครับ ที่ทำการเจียเจีย เนื้อปูนที่เป็นส่วนเกินออกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ หลังจากที่เจียเนื้อปูนส่วนเกินออกนะครับ อันนี้ยังเจียเจียไม่จบนะครับ ยังยังยังไม่เสร็จนะ หลังจากที่ ได้ทำการเจียแต่งเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะทา waterproof แบบนี้นะครับ ทาทั้งหมดนะครับ นี่นะครับเขาจะทา เพื่อ เอ่อ กันซึมนะครับ เพื่อไม่ให้หัวบล็อกด้านใน เป็นสนิมอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับเขาจะทาไว้แบบนี้นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นขั้นขั้นตอนนี้แล้วก็ จะทำการดาวน์โหลด span ลงไปด้านล่างนะครับ นี่ครับ โหลด span ลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับ เพื่อจะเอาไปนั่งที่ pot bearing นะครับ ครับวันนี้ก็ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ดูกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าไก่พาชม Channel จะมีคลิปอะไรดีๆมามาให้ดูกันอีกครับ ครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องไก่พาชม Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องไก่พาชม Channel ได้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ไก่พาชม Channel สวัสดีครับ